ทางที่ว่าไปสนามกอล์ฟผนแต่จะเป็นทางแบบนี้พี่น้องแต่เพื่อนบ่อทันได้สร้างที่ว่าเป็นสนามกอล์ฟปานใดเนาะแต่ว่ามีแต่ว่าโครงสร้างเก่าคงรู้สึกว่ามีข้าวมาพี่น้องในระยะปีนี้ปีหน้าเนาะจะว่าาเจ้ะเจร็ญบนที่ว่าเป็นสนามกอล์ฟอยู่ที่ผาแทมที่ว่าระวังผู้ที่ว่าเด็นลงท่องเที่ยวที่ว่าผาแทมนะพี่น้องนั่นก็จะ เปลี่ยนชั้นทางที่ไปกับมีก้อนหินแบบนี้มหาจุดนี้พี่น้องจะเห็นได้ว่าโครงสร้างเนาะเทว่าจะเห็นคนงานเที่ว่ากำลังที่ว่าสร้างขัวเจว่าจีไปสร้างสนามกอลแห่งที่สองของเมืองเวียงเนาะ ในการที่สร้างหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวเนาะที่ว่าเป็นสนามกอล์ฟจะวาง่อย่ระ่างสองผานเที่วเข้าไปพี่น้องกับติดกับแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าเป็นน้ำตกตาดผาแทมพี่น้องจะเป็นระวางกลางเนาะจะเป็นสามหมู่บ้านพี่น้องในการการสร้างสนามกอล์ฟ แรงทง่องเที่ยวในอนาคตเนาะก็อติสร้างสนามกอล์ฟก่อนพี่นอ้องแล้วก็จะสร้างแต,ต่ว่าน้ำตงตากับมีผู้คนแต่ว่าดึงดูดไปหลายเนะยาะตอนผาแคมพี่นอ้องจะเป็นผู้เป็นผาเดนี้ถ้าสร้างสนามกอล์ฟแต่ว่าแรงดีเนาะพี่น้องจะมีการพัฒนาที่ว่าจะดึงดูด,ด,ดผู้คนนอกจะว่าไทยภายในประเทศแหละต่างประเทศก็ว่า น่าจะหลากลายพี่นอในการสร้างพี่นอจะเห็นต่ว่าคนงานจะว่าเรียมสร้างเ่ว่าเกจขวไปก้นหรือว่าสาพนะพานเนาะไปก้นพี่นอบองเวียงพงเฮ้าพีหนอและยนจ่ว่า30ปีนี้ก็มีการพัฒนาเฉว่า,าการท่องเที่ยวหลายย่างว่าการพัฒนากับ มีการวองไวพี่เนาะตัวนี้เนาะจีว่าจะเป็นขัวจีว่าจะเห็นบริษัทเนาะจีว่ากำลังมาลงทุนเฮ็ดพี่เนาะหัวคามแม่น้ำซอจีว่าง่ายเลยนในการที่สร้างสนามกอล์ฟในอนาคตนี้กระบวนการจว่าจะมีโครงการท่องเที่ยว จะสร้างอห่างตอไป่นอในการสร้างสนามกอล์ฟแห่งนี้เนาะจะกระชิบติดกับแลกท่องเที่ยวผาผาทแท้มไปน่นอหนังตรงตาผาทแท้มเลยเนาะเจนเคนเนาะจี่ว่าเขายก เจาะเสาพี่น้องตาโมแล้วก็จะเห็นคนงานเี่ว่ากำลังเทคานพี่น้องมืองเบียงของเฮาเนาะแตมีการพัฒนาอย่างบ่งว้ทางด้านการท่องเที่ยวเท็ว่าเก็ว่ามีการลงทุนเี็ว่ามีานายทุนหรือว่าเป็นบริษัทพี่น้องเก็ว่ามาสร้างการท่องเที่ยวการลงทุนในแห่งนี้เนาะ จะเข้าประมาณ700เมตรเนาะพี่เนาะจะว่าเข้าไประยะห่างหมู่บ้านเดนนี๋ยวว่าในอนาคตจะคนจะสร้างไปนี่พี่น้องสร้างจะว่าระวังกลางคู่ตัวนั้นเลยแต่ก็ติดติดกับน้ำต้นตัดผา,าทแถมพอวางมีอมงคเบียบหพวกเฮาเนาะแต่ว่ามีการสร้างสาสตร์จะ กลายเป็นร่างของเทวทีาทวาติดกับผาแบบนี้เลยพี่น้องจะเห็นเนาะเป็นผู้ผาสวยงามพี่น้องจะได้ทำเล่นที่ดีในการก่อสร้างสนามก็จะเข้าไปทางด้านในพี่นนองแต่ว่าก็เพิ่นกับบท่านใน้สร้างที่วีวาเป็นภูมิหางปัญญเนะต่ว่าในการี่สร้างนี่เิ่น การเจมีการสร้างคลัวไปก่อนเดีวจะเจ็ดทางไปพี่นอ้องท้าถ้าเขาสร้างทางเนาะแต่ว่าในการที่สร้างสนามกอล์ฟได้แต่ว่าในปีหน้าหรือว่าปีนี้สาเร็จเนาะจะบอกแขกจะไป็นายให้พ่อแม่พี่นอ้องในเบิ้งเนาะในสม้มว่าการสร้างสนามกอล์ฟที่ว่าติดกับหาทแทมนี่จะว่าได้ทุเมเทที่ดีพี่นอ้องเจว่านวิวที่สัตว์ที่ว่างามเลยพี่น้องเนี่ย เพราะมันยุ่สูงเนะาะหรืว่าติดยุ่ก็ติดกับผาเลยหลายสถานที่ไม่มีการพัฒนานะแต่ว่าเมืองโมเวียของพวกเขาส่วนใหญ่จะมีเป็นผาแบบนี้ที่ว่าในการที่ว่ามีนักลงทุนเนาะจะเป็นคนลาวจะเป็นคนไทยพี่นนอะแต่ว่าในการรงมมาลงทุนกับลักลายโครงการในเมืองโมเวียของพวกเขา เงาซ่องกัสึกวา่าทีใซแบบนี้เนะโอ้อีกหน่วยนึงเดี๋ยวจะทยอยลงละ่ะจะเป็นสถานที่จะว่าเดินทั้งด้านในเนาะเ่ว่าเขาเจ้าจะลงในตอนแรกแบบนี้เนาะจะค่อนข้างจะมืดแบบนี้แล้วเนอง ในบรรยากาศตอนแรกเนาะพี่น้องเนาะจะเห,เห็นบรรลุนหลากหลายนุ้ยเจว่ามาลงสิสาตว์ทีจะเป็นเดินของบุคคลของพ่อแม่เราบของคนเจ้าในแต่ละบ้านจะาชินในตอนแรกก็เห็นบรรลุนเจวากำลังจะลงพี่น้องแต่ก็เป็นบรรยากาศเจว่าค่อนข,ข้างจะมืดนิดนึงเนาะ สู่บันไดส่วนใหตอนแรกนะเจะว่าเขาเบิงแต่ว่าท,ที่ที่สัตว์แต่ว่าเป็นเขตที่ว่าเมืองบางเวียงเมืองเวียงของพวกเขาเนาะทางกัน,กนมีการพัฒนาแต่ว่าเป็นคงถนนคนท่านี่ทางจับ่มีขีดขึ้นปนันหดพี่น้องอะไรกันจักมีขีดขึ้นสนจะมีขีดขึ้นหลายน,านะแต่ว่าพีเอ็สองจุดห้าที่น้อง มบนรุน่นเ่ว่าลงจุดนี้น้วยนึงไปหนึ่งะจะเห็นผู้คนกำลงังปลูกแพล้ะก็จะมีเสือกจองไปหนี้ในการจะวาเอาบรรุ่นมันเฮ้าเนาะออกมาให้มันเพื่อนได้ไปหนะะึ่งจะมีคนงานคือว่าดึงแพในหลายส่วนหลาจะมีนักท่องเที่ยวทางประเทศฝรั่งอเมริกาละก็ ซาโยรูบันเจียวข้าวเจ้ามากมาขึ้นบรรลุนิดหน่อยทุกมือเลยในการขึ้นขี่บรรลุนเราบรรยายใจว่าราคาขึ้นบรรลุนกับข้อใดขึ้นอยอย่างนั้นประมาณสองล้านกีน่รือว่ารอยเรียน,นกันแล้ว บรรยากาตอนแรงเนาะสิว่าใจกลางเมืองของเวียงนี่จะเห็นแตว่ักเียวหลากหลายว่ามาเที่ยวมาลิ้นตามอาหารตามอาหาร่แคททางนันพี่น้องเห็นเสียวาจะซือยู่อังกฤษพี่น้องแต่ตอนแวนี้หลากหลายคน่ไปซื้ออยู่ จะเป็นบ้านพักหรือว่าอาหานอาหารจังหวาในระยะช่วงนี้จะมีนักท่องเทีย่ยวทางต่างประเทศทีว่าเขามาลองเวียงแยบบนี้เลยครับเชื่อว่าค่อนข้าง,งจาดนะดีในเขตนี้เนาะจะมีเป็นแต่อาหารเกาหลีพี่นนองจะเป็นอาหารจีนส่วนใหญ่จีว่าหลาย นะแต่ว่ามาลงทุนที่กองเวียงจะเป็นคนจีนและคนเกาหลีสามารถเดเวียงอยู่กองเวียงเหมืนอนกับเปิดอนานอาหารเชอกับบัตรทองแฮมือว่าหลายหนย่อยโอ้พี่น้องจะเห็นคนหลายเนาะแต่ว่าในตอนกลางคืนแบบนี้จเจนฑ์จรถแบบว่าตุกต๊กตุ๊กเดีวรถจะว่ามาส่งนักท่องเทีย่ยวส่วนใหนักท่องเที่ยวจะเป็นรถตุก๊กตุ๊กส่วนักท่องทเที่ยวจะ ะะว่าแขกเนาะเทว่าเทพาไปเทว่าหาอาหารไปเนาะจะรับหาอาหารเนะะาะเทวะไปลินไปเที่ยวสถานที่ที่ว่าจะเป็นรมอเตอร์ลหรือว่าขึ้นบอลลูนมาเนาะจะเป็นรถตุ๊กับเปโซ่หรือว่าเป็นรถตู้เนาะรถตู้ตกับมปโซ่เนี่ยที่หานอาหารแบบหลายที่เนาะ การสัญจรนะจังหวัดในเขตของเมืองเวียงจะแออัดนิดนึงก็มีรถหลายพี่น้องค่ะคือขั้นตอนนะจีว่าบรรยาการในเขตอันโรตีพี่น้องมาตลอดน่ะโรตีเมืองเวียงมีนักท่องเที่ยวจีว่าหลากหลายมาสื่อเรื่องจีว่าหาเงินไปพี่น้องโตดีโตดไปก็จะมาได้ดอกเมืองเวียงนี่แหละ เชื่อที่ว่าทางต่างประเทศที่ว่ามักจะ่า,ะาในการซื้อโรตีที่นะักเห็นว่าเต็มเลยจี่ว่ามากยืนคิวซื้อโรตี